Believe the time is ours forever.
สวัสดีครับผมทหารภารกิจประจำวันดริฟนะฮะโอ้โห ยืนสะเทเลยนะครับเอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมมิวในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom นะครับผมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับใน S ที่ 35 เปิดวันที่ 27 นะครับพฤษภาคมนี้นั่นเองนะช่วงเวลา 6 โมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกเพชร1,500,000 เพชรแล้วก็จะมีกิจกรรมลุ้นรับบัตร True Money ด้วย 300 นะจ๊ะ @Mu Freedom ได้เลยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเซิร์ฟเวอร์รีวิวใน channel นั่นเองนะครับผมปะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาตะลุยในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom ว่ามีรายละเอียดยังไงโอ้โห <laughs> เหมือนโดนทหารภารกิจประจำวันฟันหัวไป 2 รอบแล้วนะทุกคนครับโอ้ไปดีกว่าตรงนี้รีวิวยากแล้ว <laughs> มารีวิวข้างๆ NPC ตรงนี้ดีกว่านะครับผม NPC ที่เปิดภารกิจปีกนะที่เราคุ้นเคยกันนะครับ Mu Freedom นะฮะเพจเด้งยืนออนไลน์จะ 1,000 เนาะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุล patch ใหม่นั่นเองนะครับผมมาส่วนของเจ้าแจกเฟซเด้งเข้ามาในตัวแล้วนะครับผมโอ้โห มีพวกของแฟชั่นแจกมาเยอะมากในรูปแบบของสุ่มมีชุดแฟชั่นนะครับเครื่องประดับ5 ชิ้นเลยแจกมา 5 กล่องนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตล้างคลังก่อนได้ไหมฮะโอ้โหเพชรเด้งยืนออนไลน์ตอนนี้ 3 นาทีนะที่ผมยืนมานะครับล้างคลังได้โคตรอย่างเยอะเลยนะครับเครื่องประดับแจกมาจำนวน 5 กล่องเปิดสุ่มมาได้รับไม่เหมือนกันนะครับมีสุ่มชุดแฟร์ปีกแฟชั่นอย่างละ20 กล่องนะฮะทุกคนครับมีสุ่มรอยเท้าด้วยนะจ๊ะโอ้โหเซ็ตพูดแรกเริ่มต้นแจกมาให้เราด้วย 2 ตัวนะครับออฟ 5% เพิ่มความเสียหาย 30.0 นะฮะใส่ครับผมรออะไรครับผมนี่อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นตัวนี้สัตว์เทพพยัคฆ์ขาวนะครับมีเหรียญแรกสัตว์ขี่เหรียญแรกเครื่องประดับเหรียญแรกพูด VIP นะครับเหรียญแรกชุดมิวเหรียญแรกเป็นอาวุธนะครับจำนวน 10-20 ชิ้นนะครับก็ของแรกนะแจกเยอะพอสมควรนะครับมีแจกผลไม้ให้เรากินอร่อยๆด้วยนะครับจำนวน 100 ลูกเขาบอกว่าเพิ่มขึ้น 100 แต้มถาวรนะครับแล้วก็จะมีพวกกล่องนะฮะสำหรับของอัปเกรดตัวไม่ว่าจะเป็นหินต่างๆนะครับเปิดสุ่มฟังก์ชันหินแกนเวทฟื้นสติก็มีแจกด้วยอันนี้หีบสุ่มปีกแฟชั่นนะแจ๊โอ้โหใส่ไปเลยนะครับผมโห เดี๋ยวนะมีอุปกรณ์แรกเริ่มต้นแจกให้เราด้วยนะครับเป็นอาวุธ 8 นะฮะขั้น8บวก15 แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ขั้น7บวก15 ตัวนี้แจกมาออฟ2 Lucky Critical มีคุณสมบัติสะท้อนความเสียหายเข้ามาด้วยนะครับมีกล่องหีบสุ่มฉายาแจกมาจำนวน5กล่องนะครับผมแล้วก็จะมีพวกชุดนะครับ Magic Crystal ความสำเร็จชื่อเสียงนะครับตาประทับ EXP 100 เท่าจำนวน 10 ชิ้นแล้วก็ปีกระดับ 12 ถุงช้อปปิ้งของแรกแล้วก็ทองแท่งแลกกิจกรรมในคานั่นเองนะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกใน Mu Freedom นะฮะก็ถือว่าหลากหลายนะครับผมหลากหลายทางเคมี หลากหลายของแจกนะครับผมเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลทุกวันนี้แจกของหนักนะครับทำให้คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยได้มีโอกาสได้สร้างตัวค่อนข้างเร็ว แต่ยังมีความสมดุลอยู่นั่นเองนะครับของมีค่าบักน้อยเล่นยาวนะครับนี่คือของจะแจกฟรีคุณผู้ชมก็ดูเอาตามที่ผมรีวิวเลยฮะว่าเยอะหรือเปล่าน้อยหรือเปล่านะครับผมสำหรับผมแล้วเนี่ยเยอะมาก <laughs> อย่างเยอะเลยเฮ้ยอันนี้เป็นเครื่องประดับใหม่ที่ผมสุ่มได้อะไรเนี่ยลมแห่งความตายอุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับได้ option อะไรเดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนนะฮะตัวนี้ผมไม่เคยสุ่มได้สักครั้งเลยนะครับพลังป้องกันเพิ่มความเสียหายแล้วก็ต้านทานว้าวใส่สิครับรออะไรฮะนี่คือของแจกฟรีเนอะทุกคนครับผมมีประมาณนี้แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะคลิปรีวิวเรายังมีต่อในกิจกรรมคาครับมี login นะครับ7 วันหรือว่าจะเป็นเทศกาลคาต่อ1ครั้งรับปีเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับมีของแลกแจกมาเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ของแลกเป็นพวกของแฟชั่นนะครับผมเราจะมาแลกในนี้นะนี่ฟังก์ชันรวมมา เรามาแลกในนี้เลยของที่แจกฟรีแล้วก็เก็บจากอีเวนต์นะครับบอส monster เอามาแลกได้นะครับมีทุกอย่างแลกในนี้สัตว์ขี่ชุดปีกรอยเท้าเครื่องประดับนะครับหลากหลายนะครับหลากหลายมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเทศกาล login นะครับมีอะไรบ้างเทศกาล login ได้รับเป็นคริสตัลต่างๆเทศกาลรวบรวมนะครับผมนี่ฮะทุกคนมาดูเลยเทศกาลรวบรวมอันนี้เป็นอีเวนต์สำหรับสายฟาร์มนะครับหาของได้เอามาแลกได้ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญพวก น่าจะแลกพวกอาวุธพิเศษแล้วก็ชุดป้องกันพิเศษป่ะอันนี้นะครับผมก็เก็บผสมมาแลกได้รวมถึงพูดด้วยระดับโหดออฟ5นี่ดูดซับมาเต็มนะฮะเพิ่มความใส่ท่าเก็บสะสมของมาแลกได้นะครับและของพรีเมียมนะครับของพรีเมียมก็จะเป็นประมาณนี้ของ VIP ของแลกเครื่องประดับนะฮะของแลก rare ชุดแล้วก็เป็นพวกยันป้องกันตัวโอ้ ยัน 70 นะครับคุณสมบัติ SP 100% โคตรโหดอ่ะ ครับมีของแลกยันบ้างของแลกพูดบ้างมีเพชรด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นอาวุธทูตสวรรค์ขั้น 8 นะครับไอเทมพิเศษสำหรับเลื่อนขั้นฮะเติมเงินทุกวันจะได้รับไปเลื่อนขั้นได้เลยแล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับได้รับเป็นเหรียญแลกเครื่องประดับนะครับกับของสำหรับแลกนะฮะแล้วก็กล่องสุ่มต่างๆบวกเพชรด้วยนะครับโปรโมชั่นเติมเงินสะสมวันนะฮะได้รับเป็นผู้ระดับโหดปีศาจจอมโหดออฟ5นะครับผมเย็ดเคเราก็จะเป็นสัตว์ขี่หมาป่าในตำนานเพลิงนรกแล้วก็เป็นการ์ดแรกนะครับกวางเทพเทวะนะฮะราชาเติมเงินนะครับผมได้รับเป็นผู้โหดที่สุดนะครับกับตัวการ์ดแรกสัตว์ขี่แล้วก็เหรียญแรกนะครับเป็นชุดพิเศษนะฮะราชาเติมเงินนะครับได้รับของแรที่สุดในเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะผู้ตัวนี้นะครับออฟยังโหดเลยนะครับผมเติมเงินครั้งแรกนะครับหรือว่าเติมเงินครั้งเดียวนะฮะได้รับเป็นของแรกซะส่วนใหญ่นะครับหอ VIP นี่ หอ VIP สุ่มรับฟรีนะครับ โดยใช้เพชรไม่เยอะก็สุ่มรับได้นั่นเองนะครับ แลกชุดแฟชั่นกิจกรรมข้างล่างเป็นกิจกรรมแรกนะครับผมก็จะมีแลกอาวุธแฟร์แลกชุดแฟชั่นแลกรอยเท้า หรือว่าจะเป็นแลกฉายา มีแบบ VIP กับแบบฟาร์มมาแลกนะครับ ของหลากหลายแล้วก็เซิร์ฟนี้มีการอัปเกรด patch ใหม่ด้วยเนาะแล้วก็จะมีการอัปเกรดปีกแฟชั่นใหม่ๆ มาให้เราเล่นด้วยนั่นเองนะครับนี่ใครอยากจะสัมผัสปีกใหม่ในเซิร์ฟนี้ก็มีให้เราเล่นนะครับ อันนี้เป็นชุดแฟชั่นสำหรับสายฟาร์มนะครับ เก็บของหาเนี่ยเอามาแลกได้เลยนะครับผมแล้วก็ข้างล่างเป็น choice แลกชุดนะครับเห็นไหมเหรียญที่ผมบอกว่าเอามาแลกก็เอามาแลกชุดป้องกันนะครับ คุณสมบัติพิเศษระดับขั้นสูงนะครับ มีทั้งชุดแล้วก็อาวุธโจมตีนะครับ เป็นอาวุธพิเศษนะครับ ในระดับขั้นสูงๆนะฮะก็เปิดที่ระดับขั้น 15 ตัวนี้ก็แลกได้คุณสมบัติติดตัวเยอะมาก เพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเดทเป็นเลิศป้องกัน เพิ่มความเสียหายโจมตีเวทโจมตีกายภาพจะเป็นแลกพูดนะครับแลกสักขีนะฮะแล้วก็แลกหีบสุ่มฉายานะครับผมเป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นซะส่วนใหญ่ในกิจกรรมข้างล่างรายละเอียดในคาเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom นะครับผม S ที่ 35 เปิดวันศุกร์ 27 นี้นะครับ ใครสนใจในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้จัดได้เลยนะฮะ การันตีเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นนะครับ เปิดยาวมากที่ผมรีวิวมาค่อนข้างบ่อยเลยสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะฮะ ของ drop monster ก็มีในระดับกลางๆ ให้เราฟาร์มเก็บของมาขาย อัปเกรดตัวหรือว่าแลกกิจกรรมในคาก็ตามแต่นะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom กับ S ใหม่ของเขานะฮะ เหมือนเดิมนะครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของฟาร์มก่อนนะฮะโอ้โห รู้สึกว่า monster เยอะเหลือเกินในตอนนี้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ